มาตอบคำถามกัน ปืนเทเซอร์นี่ ที่ตลอเราแจกมา ผมก็ไม่ได้รู้อะไรมากหรอกแล้วก็ยังไม่เคยยิงจริงๆด้วยนี่เขาให้มาก็มาเล่าสู่กันฟังเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆให้พี่น้องตำรวจเราดู มันประกอบยังไงเพิ่งได้มาว่างั้นเถอะหลายคนก็ถามเข้ามาผมก็โอ้นี่ก็เพิ่งได้มาไม่นาน อันนี้ตัวปืน พลาสติกจ๋าๆเลย อันนี้กระสุนมันได้มา6นัด อันนี้แบตเตอรี่มัน รู้สึกผมจะได้มาก้อนเดียวนะ แล้วก็มีกระเป๋าพร้อมคู่มือ มาดูรายละเอียดคร่าวๆกัน มันอะไรมั่ง ไอ้ตัวนี้ สีเขียวๆนี่คือห้ามไกลอยู่นี่เห็นไหมสีเขียวๆนี่ ดันขึ้นปืนพร้อมยิงมันจะขึ้นสีแดงๆให้ อันนี้ safe อันนี้ปลด safe พร้อมยิง อันนี้แบตเตอรี่เวลาจะใส่แบตเตอรี่ก็ใส่เข้าไปเหมือนแม็กปืนนี่ แล้วก็กดให้มันดังแกร็บ ต้องดังแกร็บด้วยนะ นี่ เวลาจะปลดแบตเตอรี่ก็กดตัวนี้ลง แล้วก็ดึงแบตออก นะ นี่ ส่วนตัวนี้ มันเป็นตัวอาร์ค เวลาเรากดมันจะมีกระแสไฟแป๊บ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 อยู่แถวนี้นี่แล้วก็ปล่อย มันได้ทั้งซ้ายทั้งขวา แล้วมันก็ยังเป็นตัวเลือกกระสุนด้วย เวลาเราแตะ ทีนึงมันก็จะเลือกกระสุนให้ว่าเราจะยิงนัดไหน โดยปกติแล้วเวลายิงมันจะยิงนัดซ้ายก่อน โป้ง พอเราจะยิงนัดที่อยู่ทางขวาก็ กดทีนึงแล้วก็ยิงต่อมันก็จะยิงนัดขวาให้ถ้าจะเป็น อันนี้ง่ายๆไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นไฟฉาย LED กับเลเซอร์2อัน ไอ้ตัวนี้จะเป็นตัว ปลดกระสุนนี่ เวลากระสุนมันจะให้มาแบบนี้นี่ มันจะมีแถบที่เป็นทองแดงอย่างใส่ลงด้านล่างนี้นี่ กระสุนตัวนี้เป็นกระสุนที่ยิง25ฟุต 6-7 เมตรนั่นแหละ มันบางทีก็นับเป็นฟุตก็กะยาก นี่ใส่เข้าไปให้มันล็อก แบบนี้นี่ มันจะยิงนัดนี้ก่อนมันจะยิงนัดซ้ายมือก่อน แล้วมันก็จะยิงนัดนี้ตามหรืออยู่ที่เราเลือกบางที ถ้ามีนัดขวานัดเดียวเราก็เลือกก่อนเดี๋ยวมันจะมีตัวบอกอยู่ว่าเราเลือกกระสุนนัดไหนโดยการเลือกตรงนี้กดปั๊บมันก็จะเลือกให้ เวลาเอาออกก็กดนี่ลงนี่ กดค้างไว้แล้วดึงออกพยายามดึงตรงนี้ออกนี่ ง่ายดี นะ6 นัด 2,000 กว่าบาทต่อนัด 2-3 พันนู่นหรอมั้งผมก็ไม่เคยซื้อบางที ไอ้ปุ่มตัวนี้คือปุ่มเมนูมันนี่เวลาเราจะเลือกเมนูแล้วกดปุ่มนี้ลงน้อยๆนี่ เขากันไม่ให้มันปลดเองมันก็เลยทำลึกๆนิดนึงต้องกด จิกหน่อย มาดูประกอบปืนพร้อมใช้กัน ว่าทำไงมั่ง เข้า safe ก่อนให้มันเห็นสีเขียวงี้ก่อน นี่ เข้า safe ก่อนใส่แบตเตอรี่เข้าไป ล็อกให้สนิท เสร็จแล้วก็ใส่กระสุนเข้าไป จับตรงนี้นี่ ครับ ปฏิบัติมันเหมือนกับปืนจริงแหละนิ้วนอกไกปืนเข้า safety เอาไว้อะไรนะเหมือนกันเลยแล้วก็ตรวจสอบดูว่ามันสนิทไหม ไหม ถ้าตอนนี้เนี่ยปืนมันยังยิงอะไรไม่ได้เราต้องตรวจสอบดูก่อนว่ามัน เข้าไปตั้งค่ามันก่อนเราปลด safe ขึ้น ปั๊บเนี่ยมันก็จะทำงานให้แล้วก็จะมีตัวแจ้งเตือนอยู่ด้านหลังนี่ หัวลูกศรนี่มันบอกว่ามันจะยิงนัดซ้ายมือก่อนเห็นไหมนี่ อันนี้คือแบตเตอรี่อันนี้ไอ้ตรงนี้คือ นัดที่อยู่ ขวามือมันเป็นบอกว่าเป็นกระสุนที่ใช้ยิงระยะ25ฟุต นี่เห็นไหม ถ้าเราไม่ใช้ก็ ปลด safe ลงมันก็จะหยุดทำงาน ไอ้ตัวนี้ก็เอาไว้กด arc แจ้งเตือน หรือถ้าเรายิงไปแล้วแล้วก็กดตัวนี้แช่มันก็จะช็อตยังช็อตอยู่ รายละเอียดต่างๆนี่ก็ต้องไปศึกษาอีกทีนึงนะมันเอามาพูดตัวนี้มันจะนานเกิน นะครับ อันนี้ไม่มีอะไรเวลาการตั้งค่าก็ เข้าไปกดตรงนี้แช่ไว้นี่เมนูนี่ ไปเล็บจิกเข้าไปหน่อย มันจะขึ้นว่า Sighting ตัวบนเนี่ยแถบบนเนี่ย เห็นไหม อีกตัวหนึ่งมันจะเป็น Info เราเลือก Sighting เนี่ยในเข้าไปตั้งเลเซอร์ตั้งไฟฉาย แล้วก็คราวนี้เรากดตัว ซ้ายนี่กดตัว spark ซ้ายเนี่ยมันก็จะขึ้น ตอนนี้มันจะเป็นเลเซอร์กับไฟฉายให้ เขาแนะนำให้เป็นเลเซอร์กับไฟฉายนะมันใช้ได้ทั้งกลางวันกลางคืนเหมือนกันเถอะแล้วมันเป็นการแจ้งเตือนด้วย แต่ถ้าเราไม่ชอบแล้วก็มาเลื่อนเมนูในด้านขวาเนี่ยกดไปทีนึง มันก็จะเปลี่ยนไปเป็น OO นี่มันจะปิดหมดเลยมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น กดอีกทีนึง มันจะเลื่อนลงมาเป็น LO มันจะมีแต่เลเซอร์ แต่เราไม่เอาตัวนี้ กดอีกทีนึงมันจะมีแต่ไฟฉาย ไม่เอาอีกเราจะเอาตัวล่างสุดนี่ ให้มันเป็นตัว LF นี่มันจะมีทั้งไฟฉายทั้งเลเซอร์ เมื่อได้ที่แล้วเราก็มากดฝั่งซ้ายเลือก แล้ว เสร็จแล้วก็มากดเมนูอีกทีหนึ่ง เป็นการปิดเมนูไป แล้วก็ลอง test ดู เปิดสวิตช์ขึ้นมา เปิดห้ามไกลขึ้นมาปั๊บมันก็จะขึ้น เลเซอร์ไฟฉายให้ เลเซอร์ตัวบนคือลูกศรตัวบนเลเซอร์ตัวล่างคือลูกศรตัวล่าง เวลายิงก็จะไปเล็งใส่หน้าเขาเดี๋ยวมันปักเข้ากลางหน้าเดี๋ยวตายซะก่อน ยิงกลางตัวยิงกลางหลังเลยว่าไป ปิดนี่ก็พร้อมทำงานแล้วเนี่ย เวลาจะ test spark ก็เปิดขึ้นแล้วกดตัว spark แช่ไว้มันก็จะ มีไฟแวบแวบแวบออกมาเดี๋ยววันหลังทำให้ดู ตอนนี้ก็พร้อมใช้แล้วนี่ เข้า safe เอาไว้ ฉุกเฉินมาก็ปลด safe ยิง ระยะยิงก็ประมาณ6 7 9นี่แหละอันนี้เขาให้ซองมาด้วย นี่ก็ซองมัน Black Hawk เอาไว้คนละฝั่งกับปืน มันจะได้ไม่หยิบผิดพลาดงั้นเถอะ อันนี้เทเซอร์อันนี้ปืนจริงอยู่ฝั่งนี้เห็นไหมเอาไว้ประมาณนี้แหละหรือใครจะไว้ยังไงก็ลองดู ง่ายๆ รายละเอียดปลีกย่อยเดี๋ยวค่อยว่ากัน เรามีของดีใช้แล้วใช้เกิดประโยชน์เพื่อ save ตัวเองเพื่อ save ประชาชน นะครับ รายละเอียดปลีกย่อยเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังโอกาสหลัง นี่ก็พร้อมใช้เก็บ โอเคเท่านี้ รอบหน้าว่ากันใหม่บ๊ายบาย